บางเจ้าก็จะเอา
อ๋อ อันนี้เอาไว้เผื่อเนี่ยเพราะวันนั้นที่รีวิว
ได้ไหม ครับ
แตะ ปึ๊บ แล้วมาเซตศูนย์ ก็เอาเข้าไป นี่สองมิล ระวังหน่อยพี่เดี๋ยวมันกระเด็นออกมา ถ้ารอบบนจะเป็นรอบนี้ เวลาดันเข้าไปอันนี้คือใส่ รอบเกียร์เดิน ฟีดเดินนะพี่ เห็นไหม ปึ๊บถ้าตัวนี้ดันลงมาข้างล่างอันนี้ขยับเข้าหน่อย แล้วก็ นะจะเป็นเดินตัวล่างเป็นเดิน เดิน Z กับเดิน X อ่ะอันนี้เดินไว้ X
นี่แค่ขีดเท่าไหร่นะฮะนี่แค่ขีดเท่าไหร่ ขีดแล้วพี่ต้องดูตามตารางเลยผมเอาตามความรู้สึก ตารางมีตารางขีดอยู่แล้วนี่ตารางขีดอยู่ตรงนี้
อันนี้เป็นมีดกินหนักมันจะไม่เงามันถ้าเป็นมีดเงาจะเป็นมีดปากแหลมๆหน่อยเป็นหัวแหลมๆเนี่ย
ราคาประมาณเท่าไหร่
ฮะ กดตัวนี้ลงมาให้เข้าเกียร์ นะ อันนี้ X X จะเป็นข้างบน
อะไร
ใช่สไลด์เข้าสไลด์ออกพอพี่ปิด พี่ก็ดึงออกแค่นั้นเองแล้วก็หมุนลงมาข้างล่าง อันนี้จะเป็น Y
เดินหน้า
เดินหน้ากับถอยหลัง นะ แล้วก็เวลาออกก็ตบออก ไอ้ส่วนตัวกลางจะเป็นกลึงเกลียวอ่ะพี่ นะเวลากลึงเกลียวต้องตบต้องเข้าตัวกลางไว้ถ้าพี่ไปเข้าตัวล่างไว้กลึงเกลียวมันจะไม่ยอม มันจะไม่ยอมไม่เข้าเพราะว่ามันติดเกียร์อยู่ ต้องเข้าตัวกลางไว้มันจะมีสามจังหวะพี่ล่างกลางบน อันนี้กลาง พอเข้ากลึงเกลียวก็ เห็นไหม ปึ๊บ กลึงเกลียว อันนี้ฟีด ส่วนส่วนจะตั้งตัวนี้ไว้นะพี่ อาจจะหมุนเข้าหน่อยหนึ่งฮะ ส่วนจะตั้งตัวนี้ไว้ พี่ก็ต้องตั้งตุ่มอันนี้ขึ้นมา พอเวลาตุ่มนี่มันมาเจอตัว ไอตัวกดตัวนี้มันก็จะตัด นะ อันนี้มันจะตัด ได้ต้องตั้งจังหวะให้มันตรงอะพี่มันต้องค่อยขยับตัวนี้ อันนี้ก็หมุนได้มันมีสี่สี่จังหวะให้ตั้งอ่ะสี่สี่ลูกอะพี่ พอตั้งขึ้นมาปุ๊บ หมุนมาอย่างนี้มันจะหลบแล้วนะพี่ อันนี้ก็คือหลบไปแล้ว
เป็นลูกศรของ
เห็นไหม ใช่หลบไปแล้ว ปึ๊บพอขึ้นมาตัดยันเพิ่มให้มันตัดเยอะขึ้น
เป็นตัวขันล็อกว่าล็อกแค่นี้แค่นี้
ไม่งั้นก็หมุนเอาก็ได้ ปึ๊บ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกัน หมุนเอานิดนึงก็ได้เห็นไหม อันนี้มันจะเป็นเฟืองพิเศษนะพี่เอาไว้ กลึงเกลียวพวกคางหมูอย่างเงี้ยเครื่องก็จะถอย ก็เข้าไปแล้วก็เข้าแล้วก็ ถอย เกลียวเขาเรียกอะไรเกลียวซิ่งนะพี่
นี่ให้ สมมติอย่างห้าเนี่ยอริยะพิษห้า
พิษห้าแล้วพี่
ไอ
ไอก็หนึ่งนี่ไงพี่
หนึ่ง C E U
สี่สี่ตัวนี้นะพี่
อ่า
เปิดเครื่องก่อนเข้ายากนะ อ่ะนี่สี่
สี่
นะอันนี้ถอนเกียร์เกลียวก่อนนะพี่
อ่าอ่าอ่า
อ่ะ พี่จะอันนี้พี่ก็ดูอันนี้หรือว่าพี่จะดูนี่ก็ได้แต่ว่าผมชอบดูตัวนี้มากกว่าไง
อ่า ผมผมก็ไม่ได้ดูนี่หรอกผมดูนี่ ผมอยากรู้เวลาเขา
นี่ไง
อันนี้ช้าแล้ว
นี่ก็ช้าลง นี่ก็เร็วขึ้น
เนี่ยเร็ว
นี่ก็เร็วขึ้นอีก
อ่า
อันนี้ก็มาปรับตัวนี้อันนี้ก็เร็วขึ้นอีก
อ่าโอเค ก็สองตัวนี้ที่โยกได้
ครับ
ตัวนี้ก็โยกไม่ได้
ตัวนี้ก็โยกได้พี่ นะ แต่ก็เป็นเกลียวไง
โอเคจบครับ
ถ้าไม่ใช้เกลียว
ได้สาม โอเค อันนี้ค่าที่มันเหลือใช่ค่าที่มันเหลือเลยอันคือสอนสอนสอนเซตใหม่โอเคตรงนี้คือสมมติเราเราเราไม่รู้สึกว่าตัวเล็กพี่ต้องพี่ต้องปาดทีนึงก่อนนะพี่ต้องปาดหน้าทีนึงก่อน
ไปส่วนไว้